ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีกล้องนะครับผม รุ่นใหม่จากแบรนด์ Discovery นะครับเดี๋ยวผมให้ชมรุ่นนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากแบรนด์ Discovery นะครับ อี ดี นะครับ หนึ่งขีดแปดคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ สามสิบสี่ มิลนะครับนี่นะครับ เส้นเล็งก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมของจริงอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับ แล้วก็เป็นกึ่งยิงเร็ว แล้วก็กล้องสายล่าด้วยนะครับผมตัวนี้ยิงได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าข้างในนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็กล่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ เอกสารนะครับ การใช้งานนะครับ นี่นะครับ แถมให้นะครับ มีท่อบังแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มีท่อบังแสงแถมให้นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ หนึ่งผืนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นข้อมูลของกล้องนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มีไฟในเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวกล้องกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับห่อมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้แพ็กเกจมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ ใส่กันชื้นมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ในกล่องก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับ กันกระแทกมาอย่างดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แพ็คอย่างมาตรฐานมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวกล้องกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แถม ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนนะครับ เป็นฝาปิดหัวท้ายแบบซิลิโคนนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ รุ่นที่ คุณภาพเยี่ยมนะครับผมเขาก็จะแถมมาประมาณนี้นะครับ เป็นฝาปิดแบบซิลิโคนนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลครับ กาไฟนะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นของกล้องนะครับ ตัวนี้ คิว ซี มาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางร้านจะ คิว ซี ก่อนส่งลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งของนะครับ ตัวนี้แบบเป็นแบบปรับในนะครับ สมาชิก นี่นะครับ นี่นะครับ จะมีชี้บอกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นตัวเลขให้นะครับ ตัวนี้ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขันตรงนี้ออกนะครับ หกเหลี่ยมจากทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะแถมให้นะครับ แบบปรับนอกนะครับ นี่นะครับ ปรับเสร็จนะครับ ผมก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรียบง่ายนิดนึงนะครับ จะเป็นแบบออกสไตล์เรียบง่ายนะครับ ผม หรูแบบเรียบง่ายนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ บนล่างและซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เปิดไฟนะครับ จับกระชับมือมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ออกแบบมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวใส่ถ่านนะครับ สมาชิกนี่นะครับ ตัวนี้ใช้ ในส่วนของไขควงแบนนะครับ หรือเหรียญนะครับ ขันออกได้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนถ่านนะครับ ถ่านไฟเส้นเล็งนะครับ ผม ส่วนตัวนี้ซูมได้เริ่มต้นตั้งแต่นะครับหนึ่งเท่าของสายตาครับ อ่า นี่นะครับ ซูมได้ตั้งแต่หนึ่งเท่าของสายตาถึงแปดเท่านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับสมาชิกนี่นะครับ แล้วก็ระยะการมองเห็นนะครับ เริ่มตั้งแต่ ห้าเมตรเลยนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ห้าเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ท่อเป็นท่อใหญ่นะครับ มองง่ายสบายตามากนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นท่อแบบสามสิบสี่มิลนะครับ สมาชิกนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่มีท่อสามสิบสี่มิลขึ้นมานะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ ผมอ่านี่นะครับ ตัวนี้ถอดออกได้นะครับ นี่นะครับ หมุนออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้หมุนออกนะครับ ผมอ่า เดี๋ยวเรามาชมเส้นเล็งกันนะครับ สมาชิก เส้นเล็งตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ เส้นเล็งจะเป็นแบบขยายตามซูมนะครับ สมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับจะขยายตามซูมแบบนี้นะครับ เนี่ย เส้นเล็งจะเป็นสเกลเลยนะครับ สมาชิก นี่นะครับผม ชอบมากนะครับตัวนี้นะครับ เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ นี่นะพอจะเห็นไหมครับ สมาชิก เดี๋ยวผมจะซูมให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสเกลแบบนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ อ่า โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งแล้วนะครับ ผมเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะครับ ของแถมนะครับ เพิ่มเติมก็จะมีนะครับ ขาจับรางนะครับ นี่นะครับจะเป็นของ Discovery แท้เลยนะครับ แล้วก็จะแถมเลเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับเลเซอร์ชี้เป้านะครับ จุดแดงนะครับ ปรับตั้งบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ ปรับ จับรางได้ทั้ง สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ มูลค่า สามร้อย บาทนะครับผม พร้อมประแจ L นะครับ แล้วก็จะมีนะครับระดับน้ำนะครับ เอาไว้ตั้งกล้องนะครับ สมาชิกนี่นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีฐาน Panasonic นะครับ แถมให้อีกสองก้อนนะผ้าเช็ดเลนนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ผมครบพร้อมใช้นะครับ ผม สินค้านะครับรับประกัน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม หากท่านไหนนะครับสนใจสินค้านะครับสั่งซื้อนะครับ ผมติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมหรือผมจะทิ้งลิงก์ Lazada นะครับผมไว้ด้านล่างนะครับผมของคลิปนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ